อยู่ในโรงอาหารตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้เด็กๆทานข้าวเสร็จแล้วก็เอาเศษอาหารที่เหลือ ไปย้ายหมดนะลูกกินให้หมดอย่าให้เหลือ ไปกินให้หมดไป ขอบคุณครับ ไป สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกคนครับ ตอนนี้มาสำรวจนักเรียน เดี๋ยวลูกโอเคเอาเทน้ำไปได้เลยนะ ที่เหลือกว่าได้หมด ไปลงไปเลย เคาะด้วยลูกเคาะเคาะ เคาะด้วยเคาะด้วย ไปกินให้หมด ไม่หมดทีไปกินอีก โอเคดีมากช้อนเก็บด้วย คำโลน คำโลนเดือนนี้เดือนอะไร เดือนนี้เดือนอะไร เดือนอะไร <laughs> จำไม่ได้ไม่รู้จัก เอาเคาะด้วยเคาะด้วยเศษอาหาร ไปกินใหม่ ไปกินมา ไปผ่านได้เธอ ให้เนียนต่อแถวนะครับ เพื่อเศษทิ้งเศษอาหารที่หลงเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ ลงในถังข้าวหมูครับโอเค
อะไรอยู่กู
นี่มัธยม ไปใส่รองเท้า นายเถิก กินยังครับ
พี่คนนั้นเขากิน
อ้าวทำไมกินไม่หมดเอามาเยอะเกิน ไม่ชอบ
ไอวิวถึงมาก่อน
เอามา ต่อแถวมากินให้หมด เคาะด้วยลูกเคาะถาดด้วย อันนี้เด็กโรงเรียนนะครับทุกคนก็ต้องต่อแถวเพื่อมาเคาะเศษอาหารกินให้หมดไปกินมาใหม่ ทำไม เอาไปไว้ก่อน ไปรอบหนึ่งก่อนค่อยมา เอานาเดียมาจัดการ นี่เด็กๆต้องฝึกนะครับต้องฝึกการกินอย่าให้เหลือ ของมีค่าทั้งนั้นแหละครับ ซื้อมาด้วยเงินด้วยทองฝึกให้เขารับผิดชอบว่าอาหารที่อยู่ในถาดต้องพยายามกินให้หมด รู้ตัวกินให้หมดต้องเอามาน้อยๆ มา ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นประมาณ15 นาทีนะครับหลังจาก15 นาทีไปแล้วเนี่ยก็จะเงียบในโรงอาหารนะครับ ไปกินให้หมด เอามา
Very good.
Very good อิ่มแล้วเหรอเอาไปเท โอเคเข้าใจ รู้เรื่อง ถาดข้าวหมูต้องให้น้อยที่สุดนะครับ พยายามให้เด็กกิน หัวเหม่ง
ไก่
หัวเหม่ง อะไรล่ะเธอ ไหนว่าไงกินข้าวหรือยังเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ้าวล้างถาด อะไร เวทป้า สวัสดีครับ ไม่สุดหล่อ